แนะนำ IPFS และ Filecoin เหรียญที่เกี่ยวข้องกับระบบจัดเก็บข้อมูลแบบ Decentralized วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือที่เรียกว่า Decentralized Storage ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการเก็บข้อมูลของโลกอนาคตอย่างสิ้นเชิงครับอะอย่างแรก เลยเรามาดูกันก่อนว่า IPFS หรือ Interplanetary File System คืออะไร IPFS เป็นระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากระบบเซิร์ฟเวอร์แบบเดิม ที่มีจุดศูนย์กลาง Centralized โดย IPFS จะเก็บข้อมูลในลักษณะ พี ทู พี อี อาร์ หรือการแชร์ข้อมูลกันระหว่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องทั่วโลกแทนที่จะเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวเหมือนในอดีต จุดเด่นสำคัญของ IPFS ที่ควรรู้คือ หนึ่ง IPFS ไม่มีจุดศูนย์กลางในการควบคุมข้อมูลทำให้ไม่มีใครสามารถควบคุม หรือเซ็นเซอร์ข้อมูลได้ง่าย ๆ และข้อมูลมีความปลอดภัยมากขึ้น สอง ช่วยลดต้นทุนในการจัดเก็บข้อมูลเพราะทุกคนที่มีพื้นที่ว่างสามารถแชร์พื้นที่เก็บข้อมูลของตนเองได้ สาม เพิ่มความรวดเร็วในการเข้าถึงข้อมูลเพราะข้อมูลถูกกระจายไว้หลาย ๆ เครื่องทั่วโลก จึงช่วยลดปัญหาการดาวน์โหลดข้อมูลช้าหรือเซิร์ฟเวอร์ล่ม สี่ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ เพราะทุกข้อมูลถูกจัดเก็บบนเครือข่ายบล็อกเชนหรือเครือข่ายที่คล้ายกันทำให้ยากต่อการแก้ไขหรือปลอมแปลงข้อมูล ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ IPFS กลายเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามอง และได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มนักพัฒนาเว็บ สาม และบล็อกเชนครับ ต่อมาเราจะพูดถึง Filecoin ฟิที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ IPFS ว่าคืออะไร และทำงานอย่างไร Filecoin เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของเทคโนโลยี IPFS ครับ แต่ความพิเศษของ Filecoin ก็คือมีเหรียญคริปโตของตัวเองที่ชื่อว่า Fi หรือ Filecoin ซึ่งถูกใช้เป็นตัวกลางในการซื้อขายพื้นที่เก็บข้อมูลภายในระบบ โดยรูปแบบการทำงานของ Filecoin คือใครก็ตามที่มีพื้นที่ว่างบนคอมพิวเตอร์ของตัวเอง สามารถนำพื้นที่นั้นมาให้เช่าบนเครือข่าย Filecoin ได้แล้ว ได้รับเหรียญ Fi เป็นค่าตอบแทน ข้อดีของ Filecoin ได้แก่ หนึ่ง ผู้ใช้งานทั่วไป สามารถสร้างรายได้จากการให้เช่าพื้นที่เก็บข้อมูลที่ไม่ได้ใช้งาน สอง การันตีความปลอดภัยของข้อมูลด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนและระบบ smart contract ที่รัดกุม สาม มีระบบราคาที่เป็นธรรมและเปิดกว้าง โดยราคาพื้นที่จัดเก็บข้อมูลจะถูกกำหนดโดยกลไก ตลาดอุปสงค์และอุปทาน สี่ Filecoin มีบทบาทสำคัญมากในวงการเว็บ สาม ซึ่งเป็นเทรนด์อินเทอร์เน็ตแบบใหม่ ที่เน้นความโปร่งใส และกระจายศูนย์ข้อมูลนอกจากนี้เรายังมีเหรียญหรือโครงการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Decentralized Storage ที่น่าสนใจอีกด้วยเช่น Storj หรือเหรียญ Storj ซึ่งเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลที่ใช้บล็อกเชน Ethereum และได้รับความนิยมสูงใน การใช้งานจริง Siacoin หรือเหรียญ เอส ซี ระบบที่คล้ายกับ Filecoin แต่ว่าเน้นใช้งานง่ายราคาถูกกว่า และเหมาะกับบุคคลทั่วไปหรือเหรียญ เอ อาร์ เป็นระบบที่เน้นการจัดเก็บข้อมูลแบบถาวรหรือ Permanent Storage ซึ่งนิยมใช้มากในกลุ่ม เอ็น เอฟ ที หรือสินทรัพย์ดิจิทัล แนวโน้มของเหรียญกลุ่มนี้ในอนาคตถือว่าไปได้ไกลมากๆ เนื่องจากการเติบโตของเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ DeFi ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ความต้องการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้น IPFS และ Filecoin รวมถึงเหรียญที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนี้ถือเป็นกลุ่มเหรียญที่น่าลงทุน และน่าจับตามองอย่างมากในระยะยาวครับ สุดท้ายนี้อยากฝากแนวคิดสำคัญของการลงทุนไว้ด้วยว่า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง สำหรับใครที่สนใจลงทุนในคริปโตทองคำหรือสินทรัพย์ดิจิทัล สามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านแพลตฟอร์มที่ผมแนะนำได้เลยไม่ว่าจะเป็น Exness Binance ที เอช หรือ Bitkub ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มก็มีข้อดีแตกต่างกันออกไปสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการและสไตล์การลงทุนของคุณเลยครับ อย่าลืมติดตามช่องทางของเราบน Facebook YouTube TikTok และ ไลน์ Official เพื่อรับข่าวสารความรู้การลงทุนดีๆ และสัญญาณเทรดก่อนใครนะครับ ขอให้ทุกคนโชค มีในการลงทุนและเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปครับ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง หากคุณต้องการเริ่มต้นลงทุนในคริปโตทองคำหรือสินทรัพย์ดิจิทัล พร้อมรับสิทธิพิเศษ และสัญญาณเทรดก่อนใครสมัครเปิดบัญชีกับเราได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างนี้พร้อมเข้ากลุ่มไลน์เพื่ออัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ และเคล็ดลับการลงทุนจากมืออาชีพ เปิดบัญชีเทรดทองคำคริปโตพร้อมรับรีเบตสูงสุด Exness เทรดคริปโตทองคำสมัครเลยลิงก์หน้าโปรไฟล์ Binance ที เอช ซื้อขายคริปโตสมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทยสมัครที่นี่ รีเบต Exness สูงสุดทุกการเทรด Standard Cent สูงสุด ศูนย์ดอลลาร์เจ็ดสิบสอง Lot Pro Zero Raw Spread สูงสุด ศูนย์ดอลลาร์ห้าหกสองห้า Lot เข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต รับสัญญาณเทรดก่อนใคร เข้ากลุ่มที่นี่พี่คริปโต ติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารการลงทุน Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok พิชแทมฟงลงเติน